มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร TwinPower Turbo สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า ไฟหน้าครับเขาไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบตัว Adaptive แอล อี ดี ปรับทิศทางตามการเลี้ยวเนี่ยของพวงมาลัยด้วยนี่สีเดิมๆจากโรงงานเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะคันนี้เพื่อนๆดูนะใช้ระยะเวลาในการเปิดเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองฮะเบาะสีสวยมากนะฮะเป็น two-tone นะฮะตัดกับตัวรถครับกันรงกันรอยเห็นไหมฮะเพื่อนๆนะกันรอยหน้าจอเนี่ยยังอยู่เลยนะครับเรียกได้ว่ารถคันนี้ครับเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานมากๆ วันนี้ฮะจะพาเพื่อนๆทุกคนครับมาทำความรู้จักกับรถสปอร์ตเปิดประทุนสองที่นั่งให้รู้จักกันเพิ่มเติมเพื่อมีใครฮะกำลังหาอยู่ครับวันนี้ฮะกับเจ้าตัว BMW ครับ แซด โฟร์ เอ็กซ์ Drive นะฮะ สามสิบ ไอ M Sport ปี สองพันสิบเก้า คันนี้คันนี้น่าสนใจอย่างไรกันบ้างติดตามชมไปพร้อมๆกันได้เลยโอเคคันนี้ฮะเพื่อนๆฮะตัว Warranty ครับยังเหลือถึงปลายปีนี้นะครับส่วน BSI ฮะเหลือถึงปลายปีหน้าฮะเพื่อนๆสามารถเข้า service ที่ศูนย์ BMW ทั่วประเทศได้อย่างสบายๆเลยและที่สำคัญครับเจ้าตัว แซด โฟร์ ของเราฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร TwinPower Turbo สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าเรียกว่าใช้งานเนี่ยเพลินๆสบายๆแล้วแถมประหยัดด้วยนะครับไฟหน้าครับเขาไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นแบบตัว Adaptive แอล อี ดี ปรับทิศทางตามการเลี้ยวเนี่ยของพวงมาลัยด้วยไม่เพียงแค่นั้นเพื่อนๆฮะนะฮะเจ้าตัว แซด โฟร์ ของเราเองเนี่ยยังมีเรื่องของตัว Comfort Access มาให้ด้วยนะฮะช่วยเพื่อนๆนะฮะในการเปิดปิดประตูในการขึ้นลงเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นที่สำคัญคอนเซปต์ โฟร์ King ครับเพื่อนๆนะทราบได้อยู่แล้วรถทุกคันของเราฮะการันตีเลยฮะสีเดิมๆนะฮะอันนี้สีเดิมๆจากโรงงานเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะคันนี้นะครับอ่ะอันนี้คือบริเวณภายนอกเห็นเพื่อนๆดูความงามนะฮะของภายนอกครับว่าน้อง แซด โฟร์ ของเราเนี่ยภายนอกสวยขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูความหล่อฮะว่าน้อง แซด โฟร์ ของเราเนี่ยภายในฮะจะหล่อแค่ไหนเดี๋ยวอันดับแรกฮะเดี๋ยวเรามาดูการเปิดประทุนเลยดีกว่าเพราะวันนี้ฮะถ้าเพื่อนๆซื้อรถสปอร์ตเปิดประทุนไปแล้วแน่นอนนะฮะว่าเราเนี่ยอยากจะเปิดประทุนนะฮะรับลมนะฮะหล่อๆเท่ๆกันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆดูนะใช้ระยะเวลาในการเปิดเนี่ย แป๊บเดียวเท่านั้นเองฮะไม่นานเห็นไหมฮะแค่เพียงอึดใจเดียวแค่นี้ฮะสามารถเปิดประทุนได้ครบหมดแล้วเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในกันบ้างดีกว่าเพื่อนๆดูสีเบาะฮะเบาะสีสวยมากนะฮะเป็น two-tone นะฮะตัดกับตัวรถครับทำให้รถของเพื่อนๆเนี่ยดูสปอร์ตนะฮะดูหล่อดูเท่ดูสวยเก๋มากยิ่งขึ้นเลยที่สำคัญครับตัวฟังก์ชันของเขานะครับหลักๆนะโอเคครับแอร์ซ้ายขวานะครับปรับแยกกันนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวระบบช่วยจอดให้ด้วยนะฮะในส่วนตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัว Cruise Control มาให้แล้วเรียบร้อยด้วยเรียกได้ว่าฟังก์ชันพื้นฐานครับของตัว แซด โฟร์ เนี่ยมีให้เพื่อนๆเนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้วสบายๆที่สำคัญครับเพื่อนๆนะอยากให้ดูเลขไมล์กันนิดนึงครับเลขไมล์คันนี้ครับแค่เพียง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นฮะเพื่อนๆฮะรถปี สิบเก้า ครับใช้งานมาแค่ สองหมื่นเก้าพัน ดูสภาพฮะกันรงกันรอยเห็นไหมฮะเพื่อนๆนะกันรอยหน้าจอเนี่ยยังอยู่เลยนะครับเรียกได้ว่ารถคันนี้ครับเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้งานมากๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนปิดกันบ้างเมื่อกี้เปิดประทุนไปแล้วใช่ไหมฮะสมมติฝนตกตอนนี้ฮะเรามาดูว่าปิดประทุนเนี่ยเขาจะเร็วแค่ไหนเพื่อนๆดูฮะแค่เพียงไม่กี่วินาทีแค่นั้นนะก็สามารถปิดประทุนทุกอย่างเนี่ยครบสมบูรณ์ได้เลยเรียบร้อยกันละอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปความน่าสนใจครับของน้อง แซด โฟร์ คันนี้กันว่าน้อง แซด โฟร์ ของเราฮะน่าสนใจอย่างไรกันบ้างน้อง แซด โฟร์ ปี สิบเก้า นะครับเลขไมล์แค่เพียง สองหมื่นเก้าพัน Warranty เหลือถึงปลายปีนี้ BSI เหลือถึงปลายปีหน้าสีเดิมๆทั้งคันแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับราคาพิเศษเลยราคาแค่เพียง สองล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเป็นรถพร้อมใช้ฮะเรียกได้ว่าซื้อไปแล้วไม่ต้องทำอะไรฮะสามารถขับหล่อๆขับสวยๆได้เลยที่สำคัญน้อง แซด โฟร์ ของเราเนี่ยสามารถใช้งานแบบ daily use ได้ด้วยใช้งานได้ทุกวันเลยถ้าวันนี้ครับเพื่อนๆสนใจนะฮะต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวรถนะครับข้อมูลการจัดไฟแนนซ์ครับโทรมาปรึกษาฝ่ายขายของเราได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก แปด แปด ห้า หก ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า หก แปด แปด ห้า หก ครับหรือฮะจะนัดหมายครับมาดูตัวรถที่ร้าน Walk in เข้ามาฮะนี่ฮะร้าน โฟร์ King Luxury Car ของเรานะครับอยู่ในตลาดมอเตอร์สแควร์ครับล็อก บี สี่ บี ห้า หาง่ายมากๆอยู่เส้นเกษตรนวมินทร์ติดกับโรงพยาบาลนวเวชร้านของเราครับเปิดบริการทุกวันครับตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไปเลยถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเช้ากว่า สิบโมงได้ไหมได้ครับโทรมาพูดคุยกันกริงกลางกันที่สำคัญครับออกรถกับ โฟร์ King เนี่ยออกรถได้ง่ายมากๆไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอาชีพอะไรก็ตามขอให้นะฮะสามารถพิสูจน์ได้ว่าแหล่งที่มาทางการเงินเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ฮะแค่นี้ก็สามารถรับรถกับเราได้เลยที่สำคัญครับเพื่อนบอกว่าต้องการจะออกรถใช้เงินน้อยที่สุดได้ไหมมาพูดคุยกันต้องการดอกเบี้ยพิเศษต้องการของแถมนะฮะวันออกรถฮะมาคุยเงื่อนไขได้เลยหรือวันนี้ซื้อสดครับเข้ามาคุยส่วนลดพิเศษกันนะฮะแล้วพบกันที่ โฟร์ King Luxury Car ครับ